สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวอเลินกับครูเปียโน วันนี้ครูเปียก็มาอยู่ที่ตลาดประตูน้ำนะคะ ซึ่งมีชื่อเดิมว่าตลาดเฉลิมลาภ เดิมพื้นที่ตรงนี้เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเคยเป็นอะไร พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นบ้านของพลเอกหลวงเดชปฏิยุทธ์และต่อมาในปี สองพันห้าร้อย ได้ตกทอดเป็นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และได้เปิดให้คนมาเช่าพื้นที่ตรงนี้เพื่อพัฒนาเป็นตลาดค้าขายโดยเฉพาะเสื้อผ้า จนกลายเป็นแหล่งขายปลีกและขายส่งที่มีชื่อเสียงในปัจจุบัน เดี๋ยวครูเปียจะพาไปตะลุยตลาดประตูน้ำกันเลย ตามมาเลยค่ะ จากที่เราได้เดินดูตลาดประตูน้ำกันไปแล้ว จะเห็นได้ว่ามีร้านค้าหลายร้านเลยใช่ไหมคะ และแต่ละร้านก็มีลักษณะสินค้าที่แตกต่างกัน แต่สามารถใช้ทดแทนกันได้ ตลาดลักษณะนี้เราเรียกว่าตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนั่นเองค่ะ
ประเภทของตลาดในทางเศรษฐศาสตร์ไม่ได้มีแค่ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดประเภทเดียวนะคะ ตลาดในทางเศรษฐศาสตร์แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆค่ะ คือตลาดแข่งขันสมบูรณ์และตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์เป็นตลาดที่สินค้าในตลาดมีสินค้าเหมือนๆกันในตลาดยกตัวอย่างเช่น ตลาดขายผักค่ะ ตลาดขายผลไม้หน้าตาเหมือนๆกันหมดเลยใช่ไหมคะ และประเภทที่สองก็คือตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ จะมี ตลาดสามประเภทย่อยๆลงมาค่ะ ประเภทแรกก็คือตลาดผูกขาด คือตลาดที่มีผู้ขายเพียงผู้เดียว ยกตัวอย่างสินค้าเช่น น้ำประปา และไฟฟ้า สอง ตลาดผู้ขายน้อยราย ตลาดผู้ขายน้อยรายตามชื่อเลยค่ะ ก็คือมีผู้ขายเนี่ยน้อยรายนะคะ ยกตัวอย่างสินค้าเช่น เครือข่ายมือถือหรือว่าซิมมือถือของเรานะคะ หรือเอ่อยี่ห้อโทรศัพท์มือถือค่ะ และตลาดประเภทที่สามที่เป็นประเภทย่อยในตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นั่นก็คือตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนั่นเองค่ะ ตลาดประตูน้ำเนี่ยกว้างแล้วก็ใหญ่มากเลย ประกอบไปด้วย ห้า โซนด้วยกันนะคะ ก็คือโซน A B C D E F นะคะ ที่ครูกำลังเดินอยู่เนี่ยเป็นตลาดที่อยู่บริเวณโซน A นะคะ ซึ่งเวลานี้ก็เวลา เจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ ตลาดตรงบริเวณเนี้ยจะเป็นตลาดที่เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะซะส่วนใหญ่ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงด้วยนะคะ จะขายราคาส่ง สาม ตัวถึง หก ตัวขึ้นไป แล้วก็โดยส่วนใหญ่ในแต่ละร้านก็จะสามารถค้าแบบได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ครูก็สะดุดตานะคะ หนึ่งร้านเนาะ เป็นเสื้อเอาไว้ใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวได้ด้วยนะคะ ถือว่าเอ่อครบนะคะ ครบเครื่องนะ ถ้าเราซื้อตัวเดียวนะคะ ก็ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ ถ้าเราซื้อสามตัวนะคะ ค้าแบบได้เหลือตัวละร้อยเนาะ ประหยัดไปตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ที่ได้ไปเดินชมตลาดประตูน้ำพร้อมสาระดีๆกับครูเปียโนไปแล้ว หากใครอยากจะมาช็อปที่ตลาดประตูน้ำเปิดอยู่สองเวลานะคะ ตลาดเช้าเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมง ตลาดกลางเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็น หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามว่าครูเปียทิพย์จะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย